นี่ครับบรรยากาศในร้าน ตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต นี่ครับของแท้เลยคลองรังสิต เมนูที่ร้านนะครับ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะประเภทก๋วยเตี๋ยว แล้วก็หมูสะเต๊ะ มีส้มตำด้วยนะ สั่งหมูสะเต๊ะไปหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวที่ได้ ได้แบบนี้เลยนะครับทุกคน มีผักให้ด้วย อ่า นี่ครับ หมูน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ลองชิมก่อนที่ยังไม่ปรุงนะครับ อืม น้ำซุปหอมเนื้อมาก อืม น้ำซุปหอมเข้มข้นมากครับ หอมหมูมาก นี่แทบไม่ต้องปรุงเลยนะเนี่ย ไม่ต้องปรุงเลย รสชาตินี้ อ่า ถ้ารสชาตินี้ไม่ต้องปรุงเลย นี่ครับ เส้นก็ได้เยอะนะทุกคน ใส่ไปเลย ชอบที่น้ำซุปมากเลยครับ ไม่ต้องปรุงเลย มีทุกรสชาติเลย เผ็ดเปรี้ยวเค็ม เส้นเหนียวนุ่ม น้ำซุปหอมมากครับ หมูสะเต๊ะได้แบบนี้นะทุกคน มีหมูแล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็ผักครับ หมูสะเต๊ะจะนุ่มๆหอมๆนะทุกคน นุ่ม แล้วก็หอม เหมือนขมิ้นครับ นี่ครับ อ่าร้านนี้ไม่ผิดหวังครับทุกคน นี่เห็นเป็นเรือลอยอยู่ในคลองแบบนี้เลยนะครับคลองรังสิต อ่ารสชาติดีมากครับ เขาเปิด อ่าแปดโมงถึงประมาณอ่าประมาณสี่โมงเย็นก็ปิดนะครับ อ่ารสชาติดีมากครับต้นตำรับเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนผ่านมาตรงนี้ก็แวะกินได้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตของแท้ นี่เลยร้านประจี คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย